ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับอัปเดตสินค้านะครับ วันนี้ก็ เป็นเช้าของวันศุกร์นะครับเดือนมกราคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็อัปเดตสินค้านะครับอิสกิตู้แอร์นะครับแล้วก็ซิลหนึ่งเก้าสามแล้วก็ซิลหนึ่งเจ็ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คูโบต้า บี สิบ นะครับอันนี้ผมขอเป็นคร่าวๆนะครับ เรื่องราคาเดี๋ยวผมจะอัดเป็นคลิป แยกนะครับ เอ็กซ์ บี วัน นะครับ หรือผมบอกเลยก็ได้ครับตู้แอร์ตัวยี่สิบเจ็ดแรงเนี่ยสามแสนนะครับ แล้วก็ตัวซิลหนึ่งเก้าสามตัวนั้นพวงมาลัย power ระบบหาง manual ธรรมดาตัวนั้นอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ซิลสิบเจ็ดแรงพวงมาลัย power ระบบหางไฟฟ้า หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ บี สิบ นะครับพร้อมโรตารี่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ เอ็กซ์ บี วัน นะครับตัวเปล่ามีแขนนะครับ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ และตัวนี้นะครับยันมานะครับ เค อี สาม นะครับตัวนี้ แปดหมื่น บาทนะครับไม่มีแขนนะครับ แล้วก็ ที แอล สองสี่ศูนย์ พวงมาลัย power ระบบหางไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็มาตัวนี้นะครับ แอล วัน สองหนึ่งห้า นะครับพวงมาลัยธรรมดาระบบหาง manual ธรรมดาตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ แอล วัน ครับ แอล วัน ยี่สิบแรงท่อตั้งพวงมาลัย power ระบบหาง manual ธรรมดา หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ แอล วัน หนึ่งแปดห้า นะครับพวงมาลัยธรรมดา ระบบหาง manual ธรรมดานะครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ในโซนของโกดังหนึ่ง ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับดู สินค้าผมนะครับอิสกิครับ อิสกิ ที ยู หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ ที แอล สองห้าศูนย์ศูนย์ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ ที เอ สองห้าศูนย์ นะครับตัวนั้น หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถทุกคันของผมนะครับมีราคามีไว้ต่อรองนะครับแล้วก็ขายรถไถพร้อมอะไหล่ด้วยนะครับในโซนของโกดังหนึ่งและโกดังสองนะครับผม Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับชัดเจนเรื่องอะไหล่ถอดเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นนะครับและชัดเจนเรื่องราคาปลีกและราคาส่งนะครับสินค้าผมยังมีเยอะนะครับ ก็จะมี สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวเปล่าหนึ่งคันนะครับตัวนี้เพิ่งลงมาเมื่อวานนี้ก็ เดี๋ยวแจ้งราคาอีกทีนะครับดูตั๋วก่อนนะครับแล้วก็ อ่าจะเป็น แอล สามศูนย์ศูนย์แปด พร้อมใบมีดนะครับ ตัวนั้นก็เพิ่งมาลงนะครับ แล้วก็รอประกอบรอเช็คให้ลูกค้าก็มีเป็นบางส่วนนะครับเผื่อท่านใดที่สนใจนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับขอบคุณครับ